ปักนะ
ไอ้มาลูกมามา
สบายดีพี่น้อง
นั่งลงนั่ง
ทูญ่าเนี่ยลูก ทูญ่าปะลุง
สบายดีพี่น้องกินข้าวแลงด้วยกัน
บักหามะ ละ บักละ
มาพี่มาพี่
ทูญ่าปะลุง
พี่พี่มาพี่
บัดบ่อยากเข็ดมันห้องลงไป
กิน กินข้าวแลงกับอัน กระปิ้งไดโนเสาร์
บักหามสิกินอยุปิ้งไดโนเสาร์น่ะสวัสดีครับ
คุณย่าปะลุงไป สบายดีปะลุง
ดูอะไรดูเห่า
สวัสดีครับงามๆเอาติบขาวมาจกติ
นะคะอะไรดูเห่า
คุณน้องเจ้าข่าวผม
ติบขาวน้อยน่ะนะ
เอา เอาไว้
มา
กินก๋วยเตี๋ยวล่ะ
เดา
กินข้าว ว้าย
ห้ามกินตัวได้จ้ะไดโนเสาร์
อืมทิพน้องละอืม
ถ้าเจ้าบอกกินเจ้าบอกปีกปลานะ
อะไรดูเห่า แม่อะไรดูเห่า
เออกินรถได้ในเด่นเนี่ยไดโนเสาร์
นี่แหละนี่ไดโนเสาร์นี่
อะไรนี่บ่
อืม
แมน
อะไรดูเห่าโดนปิ้ง
ไดโนเสาร์บักเตี้ย
อืม
อืมไดโนเสาร์โดนปีกนั่นแหละ
ไดโนเสาร์บักเตี้ย
อืม
สวัสดีครับงามๆด้วย
สวัสดีครับป้าลุงก่อนเลยเว้ย
ของอันนี้เก็บเมื่อคืนเห็นอันน่ะชายน่ะมันเยอะ
สวัสดีครับ
อืมบ่เห็นสายตัวแตบๆมันนะ
ใช่ยังตัวเต็บตับ
บ่สายหัวมัน
สายช็อต บ่ช็อตงัว
นี่ โอ้เรือแต่หัวมัน
โอ้ย
ฮะสอดงอนนะ
เรือแต่หัว
โอ้ย
ใช่มี
ฮะ
โอ้ย
ใช่หมอสอดงอนนะใช่ลุงจะเอามาใช่ปะ
อืม
หัวแซ่บกินยังซะ
กูบ่เฮ็ดกูบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
ตัวแตบๆมันน่ะบ่เห็น
กินบ่อัน
สายตัวไหนมัน
สายตัว
มันก็มีแต่แนวน่ะ
บ่ได้สายดินมันเด้
ไดโนเสาร์
โอ้สายดีมันมันบ่มี
อยากกินอะไรหรอ
จะลืมลืมเอาสายแดงนะ
บ่อยาก เบิ่งปีกป่านะเฮ้ย
มา
เขากูสั่งมาห่อนแทบบ่
มาหา แม่มาทำมีไก่ด้วยแล้ว
ว่างคนที่ตก
โอ้ยเมื่อคืนนี่มันแห้งกับอันนั้นแหละมันบ่เห็นตก
ไก่น้อยไก่น้อยอยู่ไส
อ่ะ
แห้งกับเอ้า
แล้วเราไม่ใหญ่ดับ
อืมมันนอนนะก็
มาห้ามที่นอนอย่าพี่บ่มือแรง
เอาที่นอนบ่
มามา
อืมยังยังนอนยังดับยังนอน กับ แม่
อืมเอาบ่ได้ไก่นอนนะแม่
กินนี่นะนี่ปิ้งไดโนเสาร์บ่เปียกยังกินนี่นะปิ้งไดโนเสาร์ซะ
ทุกเลยเป็นน่ะกินตับเนี่ย
ไม่ใช่
ข่อยอุ่นซื่อๆอุ่นเอาอุ่นเอา
หางไรนัวเฮา
สุกแล้วถึงสุกนะ
หมดใจ
หัวใจมันน่ะหักแต่ว่าอุ่นเอา
มันเป็นไข่
เอามาเอาให้
กินแต่สมแล้วฮอดบ่อยากฮอดเขา
โตเล็ก กินยา
หึ
กินหนัง
เอา
เจ้า
เจ้าไผ
เงา
เอาเอา
ไผไปยิง
อ่ะ
ไผไปยิงเสาน่ะ
บุญยังเรียกแอลงหับมาสิมาเลย
ไปวิ่ง
เอาหมอมากิน
หาหมวงซูมากินบ่อยื
อ
นั่นเด้
ม
ใช่จังหวะ
กิน
โอ้ยดีเลยนะ เองก็ได้นะ
นั่งไผนั่งมันแน่ นั่งไผนั่งมันแน่ละ
นั่งไพ่นั่งมาลูก มาห้ามนั่งพี่
อืม
มาห้ามนั่งพี่
ทำให้โชคหูยังมา
เขานั่งนั่งตักแม่
แม่ตามินส่งยังมาอีกเนาะ มาว่ะสัตว์
ขึ้นนั่งเด้อ
กลับไปเบิ่งนะเฮ้ยของจันนะ
ป่า
อีหยังเฮ้ยยังจะตัดคามสิ
อืม
โอ
พอบ้อกมึงสีกส่ง
พร้อม
ก้นกูกูก็ตัดไปเลย
ล้างใบ
ใช่เด้
อยู่ไส
อยากกินป่า
ครับ สบายมัน
อยู่บ้านของจ้าของเธอเมื่อน่ะ
อยากกินปลา
ปลาโอ้มาแม่ป้อน
แม่ปลายังไง
ปลานิ่น
ปลานิล อยากกินน้ำจิ้มด้วย
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มด้วยมันบ่มีน้ำจิ้มเลย นี่น้ำจิ้ม
จะขี่ยำจีบยังลูกเอ้ยแม่เอาลงมาแต่เฮือนปู่ตั้งแต่มื้อนะพ่อ
แม่ อ่าอันนี้มันเผ็ดอันนี้ อ่าอันนั้น
แม่บ่ได้กินแม่ก็ถือลงมานำ
อยากอยากกินบ่เผ็ด
ห่วยอย่ากินอันบ่เผ็ดกะเทน้ำแล้วก็จ้ำลูกสิยะอันหยัง
อยากเอาเห็นลาย
อ่ะ
เอาเด้อ
มาผมจับ
ขาอก
เห็นก็เมื่อคืนเขาก็ไปเจอ
พอปลาไก่ไปเยื่องแมงขนูนแถวขางหน้าเอ้ยนอนแถวหน้าปลากวยเมื่อคืนยังได้เป็นถ้วย
อยากฟังโทรศัพท์
นั่งพี่นั่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเรื่องเขียดใช่ลูกเอ้ย
โทรศัพท์
อีดาปิ้งเขียนมาอีกค่ะ
ไม่อยากเจ้าบอกพี่
เอามีแต่แม่ไข่เดี๋ยวมันเลือกปิ้ง
ปิ้งตัง
มันพอบอกแขกนะมันอยากยืมอยากต้มจำแจ่ว
อือฮึฮึฮึมันได้สะออนดอก พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าตีอยู่ตีกินดอกฮึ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 
เออพระชินั่งอันนั้นตัดเนาะ
ฮ้อนๆด้นๆนะนี่แหงคัก
ไม่ได้เย็น
อืมมาทางอืม
อือ
ไอ้ผมนำเนาะ
ต้องทำนั่งใกล้ๆแม่
บงลงนี่ไอ้ผมนำ ฮะ
มึงหันสิเมื่อนอนน้ำอ้ายบ่ ให้ไอ้แทนนอนน้ำบ่
อีอียังกินเจ็บนะ
ยากมันซีจวงมันเจ็บแขวมันเดะแม่ มันเจ็บแขวแล้วก็มันโจกกันอันนั้นละ มันซีสายซีครัวเป็นขางเจ็บแขว
อีท่อนใส่ยาให้เด้อมือแรงเด้อ
อืม
อ๋อหัวยาว
เท้าแล้ว
อืม
เอาแล้ว
มันเช่าเลย ใส่มันมีหยัง ไปถิ่มเด้อยานะ
ให้แม่มันเลยดิ
เมียว
หายตอนได้แม่
เมียว
อ่ะกูกูดีให้มึงได้เม็ดยานะ
ขอเบิ่งงาน
เออเจ้าท่านแน่เฮาหนนะกินขากินกันนะชุเจ้า
บ่ให้กินข้าวแล้ว
อืม
อือ
บ่ให้คือเล็ดแล้วเจ้า
เจ้าของใส่ให้มันอยู่ผู้เดียว
ลงไปเบิ่งในทางนะทรงจำรีนะครับ
ยังนี่
เอานั่งเลย นั่ง
โอ้ยคือนางงามเลยหาเอ้ย
วันนี้ ไปนะ เจ้าแม่บริถือกันคักเนาะ
มึงมาตาเนี่ยเกี่ยว
กินอะไรก็กูเอ่ยอะไรนะ
ตาดำจากกูไร
มันจะตาเพชร
เอาว่าลูกกุ้งแม่แก้ให้
อืม
แต่เสียดาย
อืม เขากิน
อืม
แบบ
กอกกูติ๊กนี่เลย
เขา
เออเขาแม่ลืมอ่ะ
ไทยเลยครับกูเหตุนะ
นี่ข้ามงานข้ามน้อย
อืม
บักกันนี่ โอ้ยพอดีว่าได้นะพอดีชื่อกูทอนชื่อ จะบอกเห็ดตัวชั่วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันสินุ่งมันก็นุ่งได้แต่ปีนี่แล้ว
ว้ายกระดูกปีเดียวเนาะเสือ
อืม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 
นุ่งปีเดียวและกองอยู่หาหน่อยไปเลยกระตาหนึ่งเลย
นั่งนี่ นั่งอยู่หากัน นั่งอยู่หันแล้วเฮ้ย
โต๊ะ
อะไรนั่งแล้วกัน
ตัวที่ขาวน่ะ ทนอยู่เหนียวคืนน่ะ
แม่แม่มาเปิดยังไงอะเปิดว่าเป็น
เหลือสองขีด
โคมกูนะกูบริจาคนะ
น้ำดูน้ำพอตาน้ำ
ตัวนี้ที่รุ่นห้องกับ
พ่อพ่อ
ที่รุ่นห้องปะเฒ่า
พ่อมันเปิดทวิตอันไหน
ที่คนละรุ่นก็ได้กับเฮาอ่ะ
พ่อมันเปิดทวิตอันไหน อะไรพ่อ
โอ้ยก็อันเดียวกันนั่นแหละแพ
บอมันคนละบา
ท
อันนี้มันล้อมไหนอันนั้นมันบ่ได้ล้อม
อย่าเยื่องติเลย
ครับ จะมันสิทนหรือบ่ทน ก็บ่ฮู้
มันหมดทน
นั่งไกลๆแม่
แต่ว่าที่ข้าวน่ะ ย่างแล้วฮอตตีหนึ่งเมื่อคืนนี่
น้ำน้ำ
เบอร์ทองขีด เหลืออยู่สองขีด
อืมค่ะ
อืมกินลูกกินหิวข้าวกันกินให้ท่านป้า
อืม
อืมแซ่บบ่
มึงห้ามมานั่งอยู่พัดลมพี่ลูกมันฮ้อนนะยุ่งนะไว้
เตี้ยมานั่งพี่ลูก
จ้างเด้อ
เตี้ยเอ้ยมานั่งพี่ลูก หาม
ทรายยังใส่ก็ได้แล้วทรายกาวน่ะ
ไกล มานั่งพี่ลูก
อ่ามันงานอยู่
ลุงมันลงลางแล้ววะไว้
ของตอกลงดิน
อีลุงลงล่างเลยพี่มานั่งพี่ไหม
มานั่งพัดลมพี่ยุ่งหลายๆนะ
มานั่งนี่ นั่งกินบ่
กินบ่เขา
กินบ่ขาวปลาป้อน กินอยู่
โอ้ยปีสิออกนะคะส่งแล้วเนาะ เออ จะแม่นนะเออ แล้วบอกห้ำกับมันเดินบ่ได้หูได้
มาเพื่อหินกูนะแกน
เออ
เจ้าหำมันบ่จ้า
เอาไหมไหมไหม
นั่งดีๆลูกอีปีสิออกเออนั่งงามๆเออ
มันบ่อีพี
เดี๋ยวจุ๊บปะ
มัน
แซ่บดิแทน
มึงเบิ่ง บักเตี้ย
ติดแขวบ่
อืม
มันเฮ็ดอันตันอยู่นะ
อืม
ตัวต่อไป
เบิ่งในโทรศัพท์
โหล
ยังไม่ใช่ดับ ยังเลย ทำอะไร
จากแล้วกูก็บ่ฮู้แล้วเพราะว่ากูบ่มีบัตร มีหั่นแหละ
ทำอะไรไงดำ
กูโอนไปสามร้อยสิบบาทแม่นบ่ให้เขาสิบบาทเขาให้อยู่บ่นำนี่
จักแล้วกูก็บ่ฮู้มึงอยู่ไสซะ
กูไปกรุงเทพแล้ว
ทำอะไร
มึงสิไปกรุงเทพเลย
เออ
เออไปกรุงเทพบัดมึงลงไปมึงจังโอนมาก็ได้ดอก
ทำอะไร
เออกูโอนตอนนี้ก็ได้แต่ว่ากูถาม
เออกูก็
โอนหลายๆแหน่
เออ โอนมาไม่หลายๆโลดพอได้เบียร์จักล่างหนึงนี่
พอถามว่าจะโอนมากูไปนี่ ว่าสิไปไงตายแม่ว่าบ่ให้พอตายลุงมันกูสิโอนไปไว้นำมึงก่อน
อืม
เขามึงก็บอกที่เราว่าอันมึงก็บอกยามที่ว่าเออน้องเขาสิโอนเงินมาให้เฮาสามร้อยแต่บ่ยาว่า